สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วค่ะ ทุกคนกบเอา สิ่งนี้นะคะ ซื้อมาจากเมซีนะทุกคนนั่นก็คือแว่นตานะทุกคนจ๋าแว่นตาของ Ray-Ban นะทุกคนกบซื้อมาจากช็อปของเมซีนะทุกคน ช็อปของเมซีก็คืออยากบอกว่าแว่นตาเนี่ย ไม่มีกล่องนะ กบก็งงเหมือนกัน แอบงงอยู่นิดนึงว่า ปกติซื้อ แว่นตาของ Ray-Ban เนี่ยจะมีกล่องให้นะทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็คือไม่มีกล่องนะคะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราซื้อมามาใช้เองนะทุกคนจ๋านี่ค่ะ เป็นของ Ray-Ban นะทุกคนราคาที่กบซื้อมานะคะ กบจะปิด นี่ค่ะซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบสามเหรียญบวก tax ไปก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเหรียญนะคะถ้าคิดเป็นเงินไทยถ้าเอาคูณสามเอาคูณด้วยสามสิบสองก็อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะคะถ้าผิดพลาดประการใดเดี๋ยวจะกบจะขึ้นเลขเอาไว้ให้นะว่าถ้าคิดเป็นราคาไทยเท่าไหร่นะทุกคน ก็ซื้อมาเป็นอของขวัญคริสต์มาสของคุณสามีนะทุกคนอย่างที่บอกเนาะ ก็จะเป็นแต่ว่ารุ่นอะไรน่ะกบขออนุญาตไม่ไม่ไม่รู้นะแต่กบจะเอามาให้ทุกคนดูเฉยๆว่า เอ่อมันเป็นยังไงนะคะ แว่น Ray-Ban นะคะซื้อจากอเมริกาเนี่ยมันจะเป็นยังไงบางช็อปเขาก็ให้กล่องนะกบต้องพูดแบบนี้เพราะว่ากบเคยเห็นเพื่อนที่นี่ซื้อจากเอ่อ จากอเมริกาเหมือนกันนะ แต่เขาได้กล่องนะทุกคนแต่ที่กบซื้อไม่มีกล่องนะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีนะคะปั๊มนะ เป็นของ Ray-Ban นะปั๊มตรงหมุดหมุดหมุด หมุดมันนะคะ ข้างหลังแบบนี้นะทุกคนเป็นแบบนี้นะคะหนัง ซองนะคะเปิดมานะ หมุดอันนี้มีปั๊มไหม ไม่มีปั๊มอะไรนะคะทุกคน อันนี้ก็ไม่มีปั๊มอะไรนี่ก็จะเป็นบาร์โค้ดของเขานะ อันนี้เป็นบาร์โค้ดของเมซีนะทุกคนนี่ถ้าซื้อจากเมซีก็จะมีบาร์โค้ดอยู่ตรงนี้นะ ทุกคนจ๋า ในกล่องมีอะไรบ้างมาดูกันก็จะมี book นะคะ book ของ Ray-Ban นี่ทุกคนนี่ จริงๆก็ไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่หรอกเนาะเอาจริงๆซื้อมาก็ไม่ค่อยได้อ่านกบซื้อแว่นตามาก็ไม่ค่อยได้อ่านนะคะ book ของเขาก็จะมีรายละเอียดโอ้โหเยอะเกิน <laughs> เยอะเหลือเกิน นะคะทุกคน อันนี้ด้านหลังอันนี้ด้านหน้าใช่ปะ โอเคมีบุ๊กอันนึงนะ แล้วก็มีตัวแว่นตานะคะทุกคน อาจจะสะท้อนแสงกบนิดนึง แว่นตาเนี่ยมันจะสะท้อนกบนะ แล้วก็มีผ้าเช็ดแว่นนะทุกคน นี่ก็จะมีแบรนด์ของเขาปั๊มอยู่ตรงนี้นะ อันที่สอง มีอะไรในซองนี่ไหม ในซองของเขาทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ มีแข็งๆอยู่ตรงนี้ เห็นไหม อันนี้มันจะเป็นแบบ เดี๋ยวกบขออนุญาตกางดู มันจะมีหมุดตรงนี้อ่ะ หมุดคือคือตัวนี้แหละ หมุดตรงนี้ก็คือตัวนี้แหละทุกคน แล้วมันจะมีซองเล็กๆ เป็น pocket เล็กๆ ทำไมกบไม่เข้าใจ อาจจะเป็น pocket ใส่ อันนี้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ย ใส่อันนี้หรือไม่ก็ใส่ผ้าหรือเปล่า อันนี้กบไม่แน่ใจนะทุกคน เพราะว่ามันมี pocket เล็กๆอยู่ตรงนี้เล็กๆเนี่ยซองเนี่ยตรงนี้นะ โอเค เรามาดูตัวแว่นกันนะ พยายามจะแก้ไม่ให้เห็นตัวกบนะ จะได้แบบว่าจะได้เห็นแว่นชัดๆ แต่กบทำไม่ได้นะ ทุกคนตัวแว่นจะเป็นอย่างลักษณะแบบนี้นะ ทุกคน ก็จะมีสแตมป์ตรงนี้ เขียนว่า Ray-Ban นะ แล้วก็ข้างๆ ก็จะมี Ray-Ban แบบนี้ทุกคน อาร์ บี นะคะ สี่หนึ่งหก นะคะ ก็จะบาบาบาเขียนเป็นเลขนะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะบอก อันนี้ก็เหมือนกันนะ ก็ Ray-Ban นะคะ ประมาณนี้ ตัวหนังสือก็ขึ้นแบบนี้นะ ข้างก็จะมีปั๊ม Ray-Ban สองข้างเลยทุกคนจ๋า ตอนที่กบซื้อ กบไม่แน่ใจนะ พนักงานบอกกบว่าเป็นยูนิเซ็กนะคะทุกคน อันนี้คือโอเค ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะ นะคะ ทุกคนจ๋า จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย ลักษณะนี้นะทุกคน ก็สวยงามนะทุกคนกบก็ใส่ได้นะ ก็คือขนาดหน้าก็อาจจะหลวมนิดนึง เพราะว่าหน้ากบกบเล็กกว่าคุณสามีนะ แต่คุณสามีก็ใส่พอดีนะคะ ทุกคน พอพับมาก็จะมี Ray-Ban ตรงนี้ แล้วก็ Ray-Ban ตรงนี้นะทุกคนจ๋า โอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคนกบก็เอามา มาแชร์นะ ว่าถ้าซื้อกบไม่แน่ใจว่าซื้อมาจากช็อปอื่นเป็นยังไงนะ แต่ว่ากบซื้อมาจากช็อปของเมซีนะทุกคนก็เลยได้อุปกรณ์แค่นี้นะคะ แค่นี้จริงๆ ซื้อมาจากเมซีนะคะ แค่นี้ได้แค่นี้จริงๆทุกคน ก็อย่างที่บอกได้ผ้าเช็ดแว่น แล้วก็แล้วก็เอ่อ book bag book นะคะ แล้วก็แค่นี้เลยนะ ทุกคน โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ ก็เอามาให้ชมกันนะคะ ทุกคน เผื่อจะเป็นไอเดีย อ่าไปซื้อใส่เองหรือว่าซื้อให้คนสำคัญในครอบครัวซื้อให้แฟนอะไรแบบนี้นะคะทุกคนโอเคค่ะไปแล้วค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ